จริงๆนะครับการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่สมควรจะมีข้อขัดแย้งอะไรเลยนะครับไม่สมควรจะมีข้อขัดแย้งเลยเพราะเมื่อทำการเลือกตั้งเสร็จประชาชนเลือกตั้งเสร็จนะครับจัดการเลือกตั้งแล้วประชาชนออกมาใช้สิทธิ์คนที่ได้คะแนนเสียงนะครับพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากเนี่ยก็ไปจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนั้นก็นะครับรวบรวมเสียงข้างมากแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ดำเนินการไปหลังจากนั้นนะครับก็อีกสี่ปีหรือถ้าไปไม่ได้ก็ยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้นะครับสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งมากที่สุดก็คือรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญมันทำให้เกิดความขัดแย้งและรัฐธรรมนูญเนี่ยทำให้ประชาธิปไตยไปไม่ได้รัฐธรรมนูญกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองไปนะครับตอนนี้นะครับมันทำให้เกิดความขัดแย้งเพราะอะไรครับเพราะถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญนะครับแบบนี้มันจะไม่เกิดความขัดแย้งรัฐธรรมนูญมันกลายเป็นใช้เป็นเครื่องมือนะครับทางการเมืองจนน่ากลัวทำให้นะครับเกิดความขัดแย้งใน กลุ่มของ สังคมที่พุ่งสูงมากขึ้นและเป็นอย่างนี้และก็เป็นจริงนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า พรสันเนี่ยมองเกมอันตรายเสียใจรัฐธรรมนูญถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองทำดัชนีขัดแย้งสังคมไทยเนี่ยพุ่งขึ้นเลยนะครับ พรสันนะครับมองเกมอันตรายเสียใจรัฐธรรมนูญถูกใช้เป็นเครื่องมือการเมืองทำดัชนีขัดแย้งสังคมไทยพุ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาสถาบันปรีดีพนมยงค์นะครับจัดสัมมนาในหัวข้อเราจะรักษาชัยชนะ ก้าวแรกของประชาชนและก้าวต่อไปไว้ได้อย่างไรเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณห้องนะครับภูนสุขวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ในตอนหนึ่งนะครับศาสตราจารย์ดรพรสันนะครับเลี้ยงบุญเลิศชัยอาจารย์คณะนะครับนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่าหลังจากที่เราออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาอุปมาว่าประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มุ่งหมายที่จะให้พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมนะครับมานั่งเป็นรัฐบาลนะครับเสมือนประชาชนเอาความเป็นประชาธิปไตยกลับมาให้กับสังคมไทย หลังจากนั้นเราสามารถประคับประคองประชาธิปไตยตรงนี้ไปต่อได้อย่างไรซึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ประหนึ่งอุปสรรคเกิดขึ้นแล้วเริ่มที่มีองค์กรอะไรบางอย่างออกมาโต้กับการเลือกตั้งในครั้งนี้ ศาสตราจารย์ดรพรสันกล่าวว่าการทำรัฐประหารถือว่าเป็นวงจรอุบาททางการเมืองเกิดมาทุกยุคทุกสมัยแม้กระทั่งปัจจุบันที่เกิดอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลก็เริ่มมีคนโยนประเด็นมาอีกว่าจะมีการทำรัฐประหารอีกหรือไม่ การทำรัฐประหารในบริบททางการเมืองในสมัยเก่ากับการเมืองสมัยใหม่รูปร่างหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันที่ต้องพูดเพราะการเมืองยุคเก่าการทำรัฐประหารคือการใช้กำลังที่เข้าไปล้มล้างและเปลี่ยนรัฐบาลเดิมแล้วตัวเองขึ้นไปเป็นรัฐบาลใหม่หลายคนเข้ามาถามผมอยู่เสมอว่าเมื่อมีการทำรัฐประหารแล้วฉีกรัฐธรรมนูญทำไมคำตอบในสมัยเก่าก็คือเขาทำผิดกฎหมายเขาก็ต้องฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเพื่อที่เขาจะได้ไม่ผิดกฎหมายและเขาก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมานั่นคือคำอธิบายและปัจจัยภายนอกที่เขาไปบั่นทอนประชาธิปไตยแบบเดิมๆแต่ในลักษณะการเมืองสมัยใหม่จะไม่ได้เป็นการทำรัฐประหารแบบเดิมอีกแล้วในทางทฤษฎีในการทำรัฐประหารสองครั้งติดติดต่อกัน เป็นการทำรัฐประหารซ้ำกล่าวคือ หนึ่ง จะมีการใช้กำลังเข้าไปเปลี่ยนแปลงและเอารัฐบาลชุดเดิมออกหลังจากนั้นก็จะทำรัฐประหารอีกชุดหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือการทำรัฐประหารผ่านรัฐธรรมนูญโดยทางรัฐธรรมนูญเรียกทฤษฎีนี้ว่าเป็นการทำรัฐประหารผ่านบทบัญญัติรัฐธรรมนูญทำการเข้าไปดีไซน์รัฐธรรมนูญเข้าไปสอดคล้องรองรับกับรัฐประหารที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงตัวนะครับรัฐบาล เข้าเองเข้ามานะครับเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเข้ามา โดยหลักการแล้วการเข้าไปทำรัฐประหารผ่านรัฐธรรมนูญมีสี่วัตถุประสงค์ใหญ่ก็คือ หนึ่ง พยายามลดทอนความเป็นประชาธิปไตยในประเทศนั้นให้น้อยลง สอง พยายามเข้าไปครอบงำการเมือง สาม พยายามที่จะใช้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญนั้น เข้าไปทำลายศัตรูทางการเมือง สี่ พยายามอาศัยอ้างอิงนะครับรัฐธรรมนูญทำฟาร์ม ทำการรักษาอำนาจแล้วการต่อขยายอำนาจนะครับตัวเองให้ยาวต่อไป ฉะนั้นโดยหลักๆแล้วนะครับ ฉะนั้นโดยหลักๆแล้วเราก็จะพบว่าการที่เข้ามาทำลายความเป็นประชาธิปไตยโดยผ่านรัฐประหารไม่ได้มีความตื้นเขินแบบสมัยเก่านะครับแต่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นศาสตราจารย์ดรพรสันกล่าวนะครับจากนั้นนะครับศาสตราจารย์ดรพรสันกล่าวว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าสี่ศูนย์ ว่าในทางวิชาการเป็นการเข้าไปนะครับเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองและกฎหมายให้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อย่างสิ้นเชิงนะครับเราก็ทราบว่ารัฐธรรมนูญนะครับปี สองห้าสี่ศูนย์ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเป็นรัฐธรรมนูญที่เข้าไปปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่บังคับใช้ไปราวเก้าปีหลังจากนั้นก็มีการรัฐประหารในปี สองห้าสี่เก้า นะครับคณะรัฐประหารก็พยายามทำรัฐประหารสองชุดต่อไปนะครับในสิ่งที่ผมกล่าวในตอนแรกหนึ่งคือต้องการเอาตัวรัฐบาลออกสองพยายามเข้าไปล็อกอีกหนึ่งชั้นโดยการทำรัฐประหารผ่านรัฐธรรมนูญคือการไปดีไซน์ออกแบบรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นเข้าไปปรับเปลี่ยนองค์กรนะครับที่มาอย่างมีนัยยะสำคัญจากรัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ ยกตัวอย่างจากรัฐธรรมนูญเดิมปี สองห้าสี่ศูนย์ สวมาจากการเลือกตั้งแต่ตอนรัฐธรรมนูญปี สองห้าห้าศูนย์ ก็มีการดีไซน์นะครับครึ่งหนึ่งมาจากการสรรหาหรือนะครับเป็นการเพิ่มอำนาจองค์กรอิสระให้มีอำนาจมากฉะนั้นในบทบริบทการเมืองปี สองห้าห้าศูนย์ ก็จะเริ่มองค์กรอิสระเข้ามามีบทบาททางการเมืองสูง หลังจากนั้นก็มีการใช้รัฐธรรมนูญปี สองห้าห้าศูนย์ ไป เจ็ด ปีก็มีการรัฐประหารอีกครั้งมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ หลังจากนั้นเข้าไปยกร่างนะครับเกิดรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าหกศูนย์ ซึ่งกลับไปเอารัฐธรรมนูญปี สองห้าสองหนึ่ง บวกกับรัฐธรรมนูญ สองห้าสามสี่ มารวมกันศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรสันกล่าวนะครับจากนั้นศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรสันก็กล่าวอีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าสี่ศูนย์ มีการตั้งฐานองค์กรต่างๆให้มีความสลับซับซ้อนในตัวบทนะครับรัฐธรรมนูญสมัยใหม่มีองค์กรอิสระมีศาลรัฐธรรมนูญมีกลไกในการฟ้องร้องเรื่องเพื่อสิทธินะครับทิศเสรีภาพอย่างไรก็ตาม เป็นความที่น่าเสียใจที่รัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ ซึ่งออกแบบดีไซน์มาเพื่อการออกแบบพิทักษ์องค์กรรัฐประชาธิปไตยสุดท้ายนะครับปัจจุบันองค์กรต่างๆเหล่านี้ถูกใช้เป็นการลดทอนประชาธิปไตยไปเสียเอง ลักษณะเกมแบบนี้การใช้เครื่องมือในรัฐธรรมนูญแบบนี้มันเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะว่ารัฐธรรมนูญไม่ใช่กฎหมายทั่วไปเมื่อมีการใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือทางการเมืองสุดท้ายแล้วจะเกิด ภาวะที่ประชาชนหมดศรัทธาและหมดความเชื่อมั่นกับระบอบการเมืองที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญในปัจจุบัน นี่คือประเด็น ที่กำลังชี้ให้เห็นว่าเรากำลังอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างวิกฤตพอสมควรสิ่งผมพูดมาตรงและสอดคล้องกับงานวิจัยในทางรัฐธรรมนูญในทางความเป็นรัฐมีวิจัยที่เข้ามาทำการให้คะแนนนะครับประเทศไทยตั้งแต่ใช้รัฐธรรมนูญปี สองห้าห้าศูนย์ จนถึงปัจจุบันดัชนีความขัดแย้งในสังคมเกิดขึ้นอย่างสูงมากเกิดขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่ลดน้อยลงถอยลงก็เป็นการใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรสันได้กล่าวไว้นี่แหละครับก็คือสิ่งที่นะครับนัก นักวิชาการนะครับหรือศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรสันได้มีการกล่าวแต่ก็จริงๆนะครับถ้าเราลองดูกันจริงๆลองดูกันจริงๆนะครับว่าวันนี้ประชาชนนะครับไม่เชื่อแม้กระทั่งศาลด้วยซ้ำไม่เชื่อขบวนการยุติธรรมไม่เชื่อองค์กรอิสระองค์กรอิสระไม่มีความหมายองค์กรอิสระไม่มีอะไรเลยและยิ่งบอกได้เลยครับนะครับ แปดเก้า ปีที่ผ่านมาองค์กรอิสระไม่ได้ทำให้นะครับทุจริตคอร์รัปชันลดน้อยลงลงไปเลยแต่ความรู้สึกของประชาชนว่าองค์กรอิสระต่างๆนะครับเป็นตัวสนับสนุนให้ ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับเฟื่องฟูนะครับและก็เยอะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด เพราะมันเป็นผลจากรัฐธรรมนูญนะครับที่มันไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนแต่มันเป็นรัฐธรรมนูญของระบบเผด็จการรัฐธรรมนูญของรัฐประหารสืบทอดอำนาจของตัวเองพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจอยู่โดยใช้ความเป็นเผด็จการของตัวเองนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก เนี่ยนะครับประชาชนก็ได้ทำให้เห็นแล้วว่าวันนี้นะครับคุณจะออกแบบมายังไงก็แล้วแต่นะครับพลังประชาชนก็อยู่เหนือฝ่าทุกสิ่งแต่สุดท้ายแล้วนะครับมันก็ยังมี สิ่งที่รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับทำฝากฝากหนามเอาไว้นั่นคือกฎกติกาที่ร่างโดยใช้รัฐธรรมนูญนะครับเป็นตัวกำหนดแล้วก็บอกว่านี่คือรัฐธรรมนูญนี่คือกฎหมายที่ประชาชนจะต้องทำตามทั้งทั้งที่มันเป็นกฎหมายที่ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนลิดรอนเสียงของประชาชนให้ประชาชนไม่มีสิทธิ์ไม่มีไม่มีเสียงอะไรเท่ากับนะครับองค์กรบางองค์กรเช่นนะครับสวนะครับที่มาจากระบบเผด็จการล้วนๆนะครับสวที่รับใช้นะครับทหารสวที่เป็นสุนัขรับใช้เนี่ยมีอำนาจเหนือเสียงของประชาชนประชาชนนะครับใช้ถึง สี่สิบ ล้านเสียงหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศออกไปนะครับจัดการนะครับเลือกนะครับผู้แทนราษฎรของตัวเองเพื่อให้ไปจัดตั้งรัฐบาลยังไม่สามารถจัดตั้งได้นะครับใช้งบประมาณของแผ่นดินมากกว่าเกือบเกือบ หกพัน ล้านบาทเพื่อจัดการเลือกตั้งแต่ก็ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ เพราะยังต้องมาติดนะครับขั้นตอนของรัฐธรรมนูญที่กำหนดโดยนะครับระบอบเผด็จการโดยนะครับสืบมาจากการรัฐประหารที่กำหนดล็อกเอาไว้นะครับให้สวนะครับต้องมาเลือกนายกขัดขวางนะครับเสียงทั้งหมดเกือบสี่สิบล้านเสียงของประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์นี่แหละครับคือรัฐธรรมนูญที่มันทุเรศรัฐธรรมนูญที่ประชาชนนะครับบอกได้เลยว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นรัฐธรรมนูญสืบทอดมาจากการรัฐประหารเป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการนะครับที่นะครับลิดรอนนะครับ ประชาธิปไตยของประชาชนลิดรอนเสียงของประชาชนนะครับมันทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนมันทำได้เห็นอย่างชัดเจนและมันรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันทำให้ประเทศเดินต่อไม่ได้มันทำให้ประเทศสะดุดทำให้ประเทศไปไหนไม่ได้ด้วยการล็อกของรัฐธรรมนูญแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนก็ต้องมาลองดูกันนะครับว่าเมื่อรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้นะครับสวหรือสสหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนนะครับจะนะครับใช้รัฐธรรมนูญนะครับทางการเมืองเนี่ยเพื่อหยุดให้ประเทศนะครับวิกฤตแบบนี้ตลอดไปหรือจะฉีกรัฐธรรมนูญนะครับที่ทำให้ประเทศเนี่ยนะครับเกิดปัญหาทุกอย่างเนี่ยแล้วมาสร้างรัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับของประชาชนและให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าไปได้ก็ต้องมาดูวันที่เลือกนายกว่าสวพวกนี้นะครับจะ คิดถึงประเทศชาติหรือเพียงแค่ต้องการรับใช้ระบบเผด็จการถ้าสวพวกนี้นะครับยังสนับสนุนระบบเผด็จการแล้วไม่ส่งคุณพิธามาคนเดียวและอีกคนไม่ส่งมาแล้วก็ไม่เลือกแสดงว่าสวพวกนี้นะครับกำลังนะครับรับใช้เผด็จการและสวพวกนี้คือสวเผด็จการโดยแท้สวพวกนี้คือทำให้ประเทศชาติเกิดการวิกฤต อย่างเห็นได้ชัดโดยใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือทางการเมืองโดยใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับปกป้องนะครับและก็สกัดกั้นเพื่อไม่ให้ประเทศเดินหน้าไปได้ วันนี้ประชาชนทุกคนจะต้องได้เห็นตรงจุดนี้ประชาชนทุกคนรอดูนะครับว่าวันที่เลือกนายกนะครับจะเกิดอะไรขึ้นสวสองร้อยห้าสิบคนจะทำการเลือกคุณพิธาเป็นนายกไหมหรือนะครับวันที่เลือกนายกจะมีใครอีกคนหนึ่งคนเข้ามาแข่งไหมนะครับแข่งเป็นนายกถ้ามีเข้ามาแข่ง ผม happy ผมโอเคมาต่อสู้กันนะครับแล้วให้มันจบไปเพราะถ้าฝั่งนู้นนะครับได้เป็นนายกก็ไปจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ไป สุดท้ายแล้วอาจจะต้องยุบสภาก็ว่ากันไปก็เลือกตั้งใหม่แต่ถ้าเกิดว่ามีมาแค่ฝั่งเดียวแล้วสวไม่ยอมโหวตร้อยสสร้อยแปดสิบคนแปดสิบแปดคนไม่ยอมโหวตเท่ากับสวกับสสพวกนี้ต้องการให้ประเทศชาติเกิดการวิกฤตต้องการให้ประเทศชาติเดินต่อไม่ได้และสวกับสสพวกนี้เป็นคนที่ทำลายประเทศ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องไปดูอย่างที่บอกว่าตอนนี้นะครับที่เราได้ยินข่าวและข่าวออกมานะครับสวพวกนี้นะครับผมถือว่าเป็นสวกลุ่มน้อยที่รับใช้เผด็จการอยู่ใต้อุ้งตีนทหารเป็นสุนัขรับใช้สวพวกนี้ยังไงก็แล้วแต่เขาทำเพื่อเผด็จการอยู่แล้วเพราะตัวเขานะครับมีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่ามีชนักอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเขาจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเขารอดแต่ผมเชื่อว่าสวอีกมากนะครับที่กลุ่มต้องเห็นกับประเทศชาติและทำให้ประเทศชาติเดินต่อไปได้แต่ก็อย่างที่บอกว่าในเมื่อมีสวเผด็จการนะครับสวที่อยู่ใต้อุ้งตีนทหารสวที่เป็นสุนัขรับใช้ออกมาพูดแบบนี้ประชาชนอย่างเราก็ต้องสะท้อนกลับไปให้สวได้ฟังบ้างเหมือนกันว่าวันนี้ประชาชนมองออกว่าพวกคุณทำอะไรประชาชนมองออกว่าถ้าพวกคุณทำอย่างนั้นพวกคุณคือคนที่ทำให้เกิดการวิกฤตของประเทศเกิดทำให้ประเทศเดินต่อไม่ได้เกิดทำให้ประเทศนะครับเกิด การสะดุดนะครับพวกคุณเป็นคนทำ พวกคุณเป็นคนทำเพราะวันนี้นะครับ ประชาชนได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามระบอบประชาธิปไตยแล้วได้สิทธิ์ได้เสียงมาถึงสามร้อยสิบสองเสียงแต่ประเทศเดินต่อไม่ได้เพราะสวสองร้อยห้าสิบคนและสสหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนก็ต้องรอดูกันครับวันที่เลือกนายกเป็นวันที่ตัดสินวันที่จะทำให้ประชาชนได้เห็นอะไรทั้งหมดวันที่ประชาชนจะได้จารึกสวและสสหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนลงในบัญชีหนังหมาเอาไว้ว่าคนพวกนี้ทำอะไรกับประเทศคนพวกนี้กำลังทำให้ประเทศเดินต่อไม่ได้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีข้อมูลอะไรที่เคลื่อนไหวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ